หลังจากที่มีข่าวอิดริส เดบี ประธานาธิบดีซึ่งปกครองประเทศชาติมานานถึง 30 ปีเสียชีวิตแล้วหลังจากไปต่อสู้กับกลุ่มกบฏในแนวหน้าแล้วได้รับบาดเจ็บ หลังการเสียชีวิตของนายเดบีกองทัพได้แต่งตั้งลูกชายของเขาขึ้นสืบทอดอำนาจทันทีทำให้เกิดกระแสต่อต้านจากทั้งฝ่ายกบฏและกลุ่มฝ่ายค้าน ประเทศเพื่อนบ้านต่างกังวลว่าความเปลี่ยนแปลงในชาติอาจจะส่งผลกระทบไปทั้งภูมิภาค เพราะชาติถือเป็นกำลังหลักในการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธในแอฟริกาตะวันตก ประธานาธิบดีอิดริส เดบี ซึ่งปกครองประเทศชาติมานานกว่า 30 ปี เสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 จากบาดแผลที่ได้ระหว่างการบัญชาการกองทัพต่อสู้ในแนวหน้ากับกลุ่มกบฏ ซึ่งใช้ชื่อว่ากลุ่มแนวหน้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และการปรองดองในชาติ หรือเฟรก การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของนายเดบีทำให้ชาติ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านและหุ้นส่วนระหว่างประเทศ ตกอยู่ในความสับสนอลหม่าน เพราะชาติภายใต้การนำของนายเดบี เป็นแกนหลักในการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคของแอฟริกากลาง และแอฟริกาตะวันตก รวมทั้งเป็นพันธมิตรของฝรั่งเศสกับสหรัฐ ในการจับมือกลุ่มก่อการร้ายอย่างไอริสกับอัลเคดาด้วย เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองในชาติมีความเปราะบางสุดอยู่แล้ว ความตายของนายเดบีอาจทำให้เกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในเรื่องของอำนาจจนเสถียรภาพของประเทศต้องสั่นสะเทือน และแรงสั่นสะเทือนนี้อาจแพร่ขยายออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรือไกลกว่านั้น อิดริส เดบี อิสโน เกิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2495 เป็นสมาชิกเผ่าบีดายัช ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชาติพันธุ์ซากาวา เขาเรียนจบได้ปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์ ก่อนจะเข้าโรงเรียนทหารในกรุงเอนจาเมนา และถูกส่งไปฝึกที่ฝรั่งเศส จนกระทั่งกลับชาติในปีพ.ศ. 2515 พร้อมกับใบอนุญาตนักบินอาชีพ ในช่วงของทศวรรษที่ 1980 นายเดบีได้เป็นผู้นำกองทัพออกสู่กลุ่มของชาติกบฏ ภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีฮิสเซนา ฮาเบร ก่อนที่ทั้งคู่จะแตกคอกัน จนนายเดบีต้องหนีออกนอกประเทศไปอยู่ที่ลิเบีย และทำข้อตกลงกับพันเอกโมฮัมมา กัสดาฟี ศัตรูของนายฮาเบร ซึ่งช่วยก่อนเขาที่จะมีการกบฏ และกับกลุ่มข้อมูลเกี่ยวข้องกันปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ CIA ในชาติ นายเดบีกับกลุ่มกบฏของเขาบุกเมืองหลวงในเดือนธันวาคม ปีพ.ศ.
2533 และโค่นอำนาจของนายฮาเบรได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นรัฐบาลของเขาก็ต้องเผชิญความท้าทายมากมาย รวมถึงความพยายามก่อรัฐประหารอีกหลายครั้งตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา เขายังถูกโจมตีว่าการบริหารประเทศที่ผิดพลาดในหลายเรื่อง เช่นการให้ความสำคัญกับเผ่าของตนเองก่อน แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์มองเป็นความล้มเหลวที่สุด คือการจัดการทรัพยากรน้ำมันในประเทศ เพราะหลังจากชาติกลายเป็นหนึ่งในชาติผู้ผลิตน้ำมันเต็มตัวในปีพ.ศ. 2546 นายเดบีกลับนำรายได้จากการขายน้ำมันไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่นำเงินที่ว่ามาพัฒนาประเทศ ทำให้ชาติยังคงเป็นหนึ่งในชาติที่ยากจนที่สุดในแอฟริกาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมประธานาธิบดีออกไปสู่แนวหน้า ในยุคปัจจุบันการที่บุคคลระดับเป็นผู้นำประเทศ จะไปสู้รบกับกลุ่มกบฏในแนวหน้าด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีทางเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่สำหรับชายที่ชื่ออิดริส เดบี เพราะตั้งแต่ก่อนที่เขาจะยึดอำนาจ เขาได้รับการฝึกฝนทางทหารในฝรั่งเศส และเป็นหัวหน้าในการปรึกษาของกองทัพของนายฮิเซเน ฮาเบร จึงถูกนายเดบีโค่นอำนาจในปี 2533 หลังจากนั้นนายเดบีก็ออกไปต่อสู้แนวหน้ากับกลุ่มติดอาวุธ หรือกลุ่มกบฏอีกหลายครั้ง รวมทั้งการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่กับกลุ่มติดอาวุธโบโกฮาราม ที่ทะเลสาบชาดเมื่อปีก่อน ตอกย้ำว่าเขาเป็นนายทหารแบบเต็มตัว เมื่อปีพ.ศ. 2549 ซึ่งเป็นช่วงที่ชาติเผชิญกับคลื่นของผู้คนอพยพมากมาย ที่หลบหนีความรุนแรงจากแคว้นดาร์ฟูร์ในซูดาน นายเดบีให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวหลายสำนักว่าผมเป็นประธานาธิบดีเพียงคนเดียวที่พูดว่าเราจำเป็นต้องก่อสงครามเพื่อนำมาซึ่งความสงบสุข มันเกิดขึ้นแล้วในบอสเนีย ทำไมจะเกิดที่ดาร์ฟูร์ไม่ได้ ถ้าจำเป็นก็ขอให้สร้างสันติสุขด้วยกำลังเถิด ตอนที่นายเดบีเดินทางไปทางเหนือของประเทศ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาก็เพิ่งชนะการเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีต่อสมัยที่ 6 และเตรียมยืดระยะเวลาการครองอำนาจ 30 ปีของตัวเองออกไปอีก แม้ฝ่ายค้านส่วนใหญ่จะบอยคอตการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ตาม แต่หลังจากข่าวที่เสียชีวิตของนายเดบีถูกประกาศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา บรรยากาศในกรุงเอ็นจาเมนาก็เต็มไปด้วยความเศร้าหมองและไม่สบายใจ การตายนี้อาจจะสะเทือนทั้งภูมิภาค หลังจากนายเดบีเสียชีวิต กองทัพชาดก็ไม่รอช้าประกาศแต่งตั้งนายมาฮามัด อิดริส เดบี นายพลสี่ดาวและบุตรชายวัย 37 ปีของนายเดบี เป็นรักษาการประธานาธิบดีทันที ทั้งที่ตามรัฐธรรมนูญแล้ว ผู้นำรัฐสภาแห่งชาติต่างหากที่จะต้องก้าวมารับตำแหน่งในกรณีที่ประธานาธิบดีเสียชีวิต หรือต้องออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหัน ตามประกาศของกองทัพชาติ นายมาฮามัชจะเป็นผู้นำประเทศนาน 18 เดือน ในฐานะผู้นำสภากองทัพ เพื่อการเปลี่ยนแปลงอำนาจก่อนจะมีการเลือกตั้ง แต่กลุ่มกบฏออกมาแสดงความไม่ยอมรับ และแต่งตั้งนายมาฮามัชทันที โดยระบุว่าชาติไม่มีระบอบสืบทอดอำนาจแบบกษัตริย์ และจะขู่นำกำลังบุกไปให้ถึงกรุงเอ็นจาเมนาขณะที่พรรคฝ่ายค้านประณามว่าเป็นการรัฐประหาร ความขัดแย้งภายใต้ และเป็นภายในที่เป็นสิ่งของประเทศเพื่อนบ้านของชาติกังวลว่าการกระทบครั้งนี้เกิดจากความไม่มีความมั่นคงในภูมิภาค โดยนายอเล็ก เทอร์สตัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ วิชารัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยซินซินเนติในสหรัฐอเมริกากล่าวว่า ผลกระทบจากความตายของนายเดบีจะเป็นอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชาติ หากผู้นำคนใหม่ปกครองตามโมเดลของนายเดบี บางทีสถานภาพปัจจุบันในชาติ การประจำการของทหารของชาติอาจดำเนินต่อไป เหมือนเดิม